สวัสดีค่ะเปิดเคล็ดลับช่องทางรวย
สวัสดีค่ะ อาชีพเด่นที่อยู่ในกระแส
ติดตามเราสองคนได้ในมายาช่องทางรวย
มายาช่องทางรวย
ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
ดิฉันกัญญาพักอินทรักษาค่ะ
เปิดทีวีมานะคะ เจอเราสองคนในยามเช้าแบบนี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสดีหรือไม่
สดชื่น
สดชื่นใช่ไหมคะ
ยามเช้านี้ทุกวันเลยสังเกตดูค่ะพี่กบ คือปกติเป็นคนที่โอเคแหละอยากชอบตื่นสายสักนิดนึงโอเคหลัง8 โมง9 โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาที่แบบว่ามีโอกาสได้แบบตื่นเช้าเช้าเช้ามันสดชื่นนะ
ค่ะ
วิถีชีวิตของคนที่แบบว่าตื่นมาตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอุ๊ยอากาศดีคนก็แบบว่าเดินออกไปเพื่อแบบรอรถไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อ
จริงๆ ค่ะ บางทีเห็นพระท่านบิณฑบาตด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นใครใส่บาตรก็แบบอนุโมทนาสาธุด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เห็นแค่พระแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะได้ตื่นเช้าทุกวันก็ดีเนาะ
ค่ะ ตื่นเช้ามาก็อย่าลืมเปิดช่องมายาด้วยนะคะ
อืม
ช่อง 44 นะคะ เจอเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เวลาเดิมเวลาดีเลยนะคะใครที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
หรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะทำอะไรดี วันนี้นะคะ เรามีธุรกิจต่างๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ว่าทำอะไรแล้วจะรวยทำอะไรแล้วจะปังในปี 2023 นี้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เราอยากจะมีหุ่นที่สวยไหมคะ
อยากมีสิคะ
ใครอยากมียกมือขึ้น
นี่เลยสองมือนะคะคุณผู้ชม
คิดว่าคุณผู้ชมที่แบบเป็นผู้หญิงเนาะต้องอ่ยากมีที่แบบหุ่นสวยเป๊ะปัง
ใช เอาจริงทุกคนทุกเพศทุกวัยอยากจะมีหุ่นที่ดีนะคะแต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกสาวๆค่ะก่อนที่เรา จะรวยเราต้องสวยสู้ไปก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นดีๆเนี่ยจากโอนามิฟิตบราเนี่ยสำหรับคุณสาวๆที่อยากจะมีรูปร่างที่กระชับหน้าท้องต้นแขนต้นขาเอ่ยหรืออะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นชุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยยุคนี้เขาใส่กันแบบนี้เลยเนาะเป็นชุดที่มันเป็นแบบว่าแบบ skinny อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่เลยนะคะสำหรับโอนามิฟิตบราของเรานะคะออกแบบมานะคะเขามีเม็ด dot ด้วยนะเพื่อที่แบบว่าช่วยแบบเผาผลาญไขมันต่างๆนะให้รูปร่างกระชับเข้าที่คุณผู้ชมขาใส่ได้นะออกกำลังกายก็ได้หรือว่าใส่ออกนอกบ้านอาจจะเป็นสีดำแล้วก็ใส่เสื้อคลุมอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่ากางเกงเขาจัดความยาวมาให้พอดีไม่โป๊เกินไปนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มี2สีด้วยกันนะคะมีสีครีมค่ะแล้วก็สีดำเนี่ยคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกว่า1ชุดนี้นะคะก็มี2ชิ้นค่ะเสื้อกับกางเกงนะคะปกติแล้วเนี่ยชุดละอยู่ที่ราคา
ถูก ใช่ค่ะ
1,390 บาทแต่วันนี้พิเศษค่ะเขาใจดีมากเลยนะต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ค่ะคนซื้อ1ชุดแถมฟรี1ชุดไปเลยค่ะจากราคาชุดละ 1,390 ถ้าเป็น2ชุดนะคะก็จะประมาณ 1,000 เอ้ย 2,800 อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ประมาณนั้น
นะคะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณซื้อ1ชุดแถมฟรีให้1ชุดในราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นค่ะ
ราคาดีแบบนี้
โอ้โห คุ้มมาก
2ตัวคือ1แถม1 อะค่ะ
ค่ะ 1แถม1เลยนะคะ1ชุดแถม1ชุดเลยค่ะนะคะปกติแล้วคุณจะต้องจ่ายประมาณ 2,800 เลยนะคุณ2ชุดนี้นะแต่วันนี้ไม่ถึง 1,000 ค่ะ2ชุดนี้990 บาทเท่านั้นนะคะขอค่าจัดส่งอีก100 บาทเท่านั้นคุ้มค่าเกินคุ้มจริงๆรีบโทรมาเลยนะคะใครอยากได้2ชุดนี้นะคะในราคา990 บาทที่ 026669456 ค่ะสแกน QR code ได้นะคะแล้วก็ LINE แอดที่ @mayalife ด้วยค่ะ
เอาละค่ะ
นี่
สวยกันแล้วหุ่นเป๊ะปังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาวๆนะ
เป๊ะปังเลย
อันนี้สาวๆอย่างเดียวไม่พอหนุ่มๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะรวยในปี
ค่ะ
2023 นี้นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าเข้าไปครึ่งค่อนปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวยสักทีหนึ่งเลย
เร็วมากเลยนะ
ยังไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรดีเลย
โอ้
เอ้าวันนี้เรามีมาแนะนำคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ว่าทำอะไรที่จะรวยเร็วอย่างแรกเลยค่ะธุรกิจด้านความสวยงามสิคะคุณ
ค่ะ นี่ไงก็พูดถึงความสวยงาม
ธุรกิจด้านความสวยงาม โอ้โหคุณคะ
ค่ะ
ตอนนี้ใครก็แบบว่าอยากจะเปิดคลินิกนะ แต่ก็ต้องมีแบบว่าเงินทุนเยอะหน่อยอะ
ค่ะ ต้องมีทุน
ต้องมีทุน แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีทุนนะคะ
ค่ะ
รับประกันได้เลยว่ามันไปรุ่งไปโรจน์แน่ๆเลย เพราะว่าสาวๆหลายคนคือตอนนี้อยากรวย <laughs> ไม่ใช่อยากรวยสิ อยากสวยทางลัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากสวยยังไง อยากสวยชาตินี้อ่ะ
ใช่อยากสวยชาตินี
จะบอกคุณไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
้นะคะ
อันนั้นสวยชาติหน้า แต่ถ้าเกิดทำหน้าได้ชาตินี้
ใช่ ก็คนถึงอยากรวยไงคะเพราะว่าอยากเอาเงินไปทำสวยด้วยไง
จริง ใช่ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้มีทุนถึงขั้นขนาดไปเปิดคลินิกเสริมความงาม
ค่ะ
บางคนอาจจะไปเรียนนวดหน้า
อืม โอ
มีศาสตร์การนวดหน้า
้
นวดอะไรยังไงให้มันแบบเด้งกระชับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เคยนะ
เออ
เคยไม่ได้เคยไปเป็นคนนวด เคยไปนวด ไปใช้บริการนวด
ค่ะ
เขาไปเรียนมาถึงต่างประเทศ
โอ
แล้วมีศาสตร์ที่แบบว่าเฉพาะด้านมากๆเลย
้
คือเขานวดยังไงให้แบบว่าสลายไขมัน
อุ๊ยดีจังเลยอะ
แล้วช่วงนั้นที่ไปนวดนะคะดีมาก แต่พอดีว่ามันมีโควิดมาก็เลยหยุดนวดไป
ค่ะ อ
แล้วคนนั้นคนที่เขาเปิดเป็นร้านนวดน่ะ
ืม ค่ะ
โอ้โหรายได้ดีมาก
โอ
มีลูกค้าจองเต็มแน่นเอียดเลยนี่กว่าจะจองได้
้ อืมค่ะ
ดูสิ แล้วได้ราคาขนาดนี้ แล้วหัวหนึ่งอ่ะหน้าหนึ่งเนี่ย ราคาสูงด้วยนะคะ
โอ้จริงนะ
แต่ว่ามันได้ผล มันได้ผล
ค่ะ ดีนะ
เนี่ยแหละลองไปเรียนสิ
อีกหนึ่งอาชีพนะเข้าท่าเหมือนกันคุณผู้ชมลองไปดูแล้ว
จริงจริง
ศึกษาดูนะธุรกิจเรื่องความสวยความงามเนาะต่อไปธุรกิจเรื่องอาหารและเครื่องดื่มค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เปิดประเทศแล้วนะคะต้องบอกว่านักท่องเที่ยวก็เยอะมากจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องราวของการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้นะแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นั้นต้องบอกเลยว่า แหล่งไหนนะคะที่บ้านใครเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็คือง่ายเลยนะ
ค่ะ
ทำอาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านบริการเปิดร้านแบบว่าโฮมสเตย์ชิลๆอะไรเปิดร้านอาหารพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ
อืม ถูกต้อง
นะต้องบอกว่าช่วงนี้เทศกาลก็คือเป็นช่วงที่ต้องท่องเที่ยวแล้วอะ
ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าประเทศไทยของเรานะโอ้โห การท่องเที่ยวนะ คนเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยนะรายได้ต่อปีนะมูลค่าสูงมากทีเดียวคุณผู้ชม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าหุ้ยขายอาหารดีกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาหรืออะไรแบบนี้เนาะก็ดีนะ
ค่ะ อื มๆๆๆ แต่ว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่เอาเปรียบด้วยนะคะไม่ใช่แบบต่างชาติมาเดี๋ยวฉันจะไปคิดราคาเพิ่มแบบนี้เขาก็ไม่กลับมาเที่ยว
ค่ะ ถูก คนไทย 30 ต่างชาติ 300อย่างนี้ก็ไม่เอานะคะคุณ <laughs> ไม่ได้ไม่น่ารัก
แต่ก็มี นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าอยากโกยอะเห็นลูกค้ามาเยอะๆอยากโกยกำไรอะไรอย่างเงี้ย
มี แล้ว เดี๋ยวนี้ แล้วชาวต่างชาติบางคนเขาก็ไม่ไว้เหมือนกันเขาก็แบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคุณนะคะร้องทุกข์อะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันอับอายเนาะเดี๋ยวจะทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้นนะ
อืมใช่ๆ ถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ อุ้ยอันนี้ชอบเลย
เออ หมายถึงว่า
ขยับร่างกายเต้นแอโรบิก
ต้องมีเทรนเนอร์ไหมคะ
ต้องมีเทรนเนอร์ประจำตัวนิดนึงค่ะ
เทรนเนอร์แบบว่าดูดีด้วยไหมคะ
ต้องดูดีเลยค่ะ
หุ่นเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
เอาเทรนเนอร์ถ้าดูไม่ดีนั้นเราก็ไม่กล้าไว้ใจเราก็ต้องแบบอุ้ยดูดีอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าตาหรือหุ่นคะ
เอา หุ่นก่อนสิคะพี่กบเราก็ต้องดูหุ่นก่อนดูรูปร่าง
<laughs> เมื่อกี้เกือบพูดว่าหน้าตาแล้วนะคะคุณ
ก็หน้าตามาที่หลังจะเชื่อเลยว่าคนที่ดูแลตัวเองดีหุ่นดีแล้วหน้าตาเขาต่อจากหน้าตายังไงดีแน่นอน
โอเค
ค่ะ
ฟันธง
ฟันธง
<laughs> เนี่ยแหละนะคะเป็นแบบว่าเทรนด์เกี่ยวกับการออกกำลังกายคือปีนี้มาแรงมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเปิดเป็นฟิตเนสก็ได้หรือว่าไปเป็นแบบไปเรียนเป็นเทรนเนอร์อะไรแบบนี้ก็ได้เทรนเนอร์ส่วนมากไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเนาะทำไมอะ
ค่ะ เทรนเนอร์ เนาะ ก็เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วค่ะ
มีมะมีผู้หญิงมะ
เมื่อก่อนก็คือ feel แบบว่าผู้ชายเราถ้าพูดถึงเทรนเนอร์เราจะนึกถึงผู้ชายที่แบบตัวใหญ่กล้ามปูหุ่นล่ำดูแลสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นน่ะสิไม่ค่อยเจอเป็นผู้หญิงเท่าไหร่
ใช่ แต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วค่ะตอนนี้เริ่มเห็นมีการแชร์อะไรกันออกมาเยอะเทรนเนอร์ผู้หญิงก็
เริ่มมีใช่ไหมคะ อืม
รูปร่างดีกล้ามเนื้อก็คือสวยงาม
จริง สวยงามโอ๊ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมวยต่อยมวยก็เป็นแบบว่าอีกอย่างหนึ่งของการออกกำลังกายเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะดิฉันไปเจอครูมวยที่เป็นผู้หญิงมา
ค่ะ อ่ะ โอ้โห ช้ำอยู่นะ อ๋อ
โอ้โฮแล้วเขาสอนผู้หญิงด้วยกันเนี่ยมันมันมากแล้วเป็นศิลปะป้องกันตัวได้เป็นอย่างดี
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะได้ออกกำลังกายด้วยได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ด้วย
อืม จริง
เนาะ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงด้วยนะดีดีดีไปเรียนมวยกันดีกว่าแต่เคยไปมาวันสองวันช้ำไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ
เออ
ขาเขอหนูไปหมดเลย
ไม่มันอาจจะเป็นแค่ตอนแรกๆ
แรกๆเนาะ
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดปรับสภาพร่างกายอะไรดีแล้วอะค่ะมันก็จะแบบว่าพร้อม
ค่ะ แต่เขาบอกว่าการต่อยมวยนี้มันทำให้ร่างกายมัน burn ได้เร็วกว่าปกตินะคะกว่าเราออกกำลังกายแบบทั่วไปนะคะ
อื ม ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าแบบหลายๆอย่างเลือดสูบฉีดหรือเปล่าหายใจไม่ทันมันต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้
มันได้ออกกำลังกายทุกส่วน
ค่ะจริง
แล้วก็ได้ระบายด้วยบางทีแบบว่างี้โมโหคนนั้นมาฉันไปต่อย
ถูก
<laughs> แต่เป็นการต่อยมวย
โห วันนี้
อะไรอย่างนั้น
เดินผ่านคนหนึ่งสร้อยจริงๆเอาไปลงกับนวมก็ได้ที่ยิมเนาะดีกว่าเราไปพ่งเนาะอย่างนี้นะอันนี้ก็ดีเป็นวิธีการปลดปล่อยดีเหมือนกัน
อืม <laughs> ถูกถูก
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะธุรกิจการสอนออนไลน์ตอนนี้นะคะมาเยอะมาแน่นจริงๆอ่ะคุณออนไลน์นะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยนะคะตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านนะคะกลายเป็นเรื่องราวของออนไลน์มันปังมันบูมจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อสามารถใช้ชีวิตในแบบ learn from anywhere ได้นะคะเทรนด์ธุรกิจเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าน่าลงทุนก็คือการเปิดคลาสออนไลน์คุณผู้ชมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเข้าถึงได้ง่ายหลายคนที่อยากจะรู้เรื่องต่างๆก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นธุรกิจที่ดีนะจ๊ะ
จริงเนาะสอนพวกสอนแต่งหน้าออนไลน์อย่างงี้สอนทำอาหารออนไลน์โอ้โฮทำอาหารนี้เด็ดมากเลยนะฉันเห็นแบบว่าคนอยู่บ้านแล้วก็เปิดยูทูบเปิดอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วดูวิธีการทำอาหารแล้วเขาทำออกมาแล้วอร่อยด้วยอะ
ค่ะ ค่ะ พี่กบชอบทำอาหารไหมคะ
ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบ
แต่ว่าชอบดู
ชอบดูและชอบรับประทานค่ะใครที่แบบว่าลองศึกษาในแบบว่าพวกออนไลน์พวกเนี้ยแล้วมาทำอะแล้วอร่อยอะถือว่าแบบมีฝีมือจริง
<laughs> ค่ะ ก็ดีนะ ไม่ใช่มันอยู่ที่วิธีการตวงปริมาตรอะไรอย่างนี้
ๆอ๋อเหรอ
แบบกี่น้ำตาลกี่กรัมผงชูรสกี่ทัพพีอะไรโอ้ไม่ไม่ไม่
ผงชูรสขนาดนั้นนี่คุณตำส้มตำนี่คุณใส่ผงชูรสขนาดนั้นหรือเปล่า
<laughs> ไม่ขนาดนั้น บ้า จะไปใส่ได้ยังไงล่ะคะปลาร้าเขาก็มีแน่นอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค อ้าว ต่อไปแบบออนไลน์ไปแล้วใช่ไหมคะมาดูธุรกิจทางด้านแฟรนไชส์กันบ้าง
ค่ะ โอดี
บางทีแบบขี้เกียจคิดไงว่าเราจะทำอะไรดี อยากจะขายน้ำเงี้ยไม่รู้สูตรไม่รู้อะไรเลยเอาไปเปิดแฟรนไชส์สิคะ
ค่ะ ก็จริงเนาะเอาไปสู่ของเราอะ
ใช่ไหมมันง่ายมันก็มีสูตรอยู่แล้วแล้วมันก็มีแบรนด์ของมันดีอยู่แล้วแค่แบบว่าไปซื้อแฟรนไชส์มาแล้วก็ทำสมมติว่าถ้าเราอยากจะทำแล้วแบบว่าไม่มีความรู้อะไรสักเท่าไหร่อะไรประมาณแบบนี้นะคะอย่างเช่นพวกร้านอาหารร้านกาแฟชานมไข่มุกอะไรแบบนี้เนี่ย
ใช่ อืม อืม แฟรนไชส์
ใช่ไหม
เนาะเดี๋ยวนี้มีเนี่ย
ต้องลองดูอ่ะ
มีพี่ที่รู้จัก
ค่ะ
เปิดร้านทำผม
เป็นแฟรนไชส์เหรอ
เป็นแฟรนไชส์ด้วยค่ะแล้วคือเหมือน renovate ทำร้านใหม่แล้วก็เปิดมาประมาณ2 เดือนมีคนซื้อแฟรนไชส์ด้วยนะ
แต่ถ้าเกิดเปิดร้านทำผมเขาก็ต้องมีฝีมือในด้านการทำผมด้วย
ค่ะ มีฝีมือแล้วก็คือแฟรนไชส์เขาจัดหาทุกอย่างแค่มีสถานที่ให้เขาก็เขาจะทำร้านให้จะหาช่างให้
อืม ค่ะ อ๋อเหรอเขาหาช่างให้ด้วยเหรอ
ใช่หาช่างให้ด้วยคือจบครบแค่นี้เป็นชื่อคุณคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเขาบอกว่าคนที่ซื้อไปเขาบอกว่าเป็นคนที่ทำงานอย่างอื่นแต่ว่าอยากมีธุรกิจส่วนตัว
โอ้ อืม
คือแบบว่า เป็นร้านของฉันแต่ฉันก็ไม่ได้ลงไปทำเองนะแต่อันนี้ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงแต่เขาจะดูแลเพราะว่าถ้าสมมติคุณยังทำผมไม่เป็นอะไรบางทีบริการลูกค้าแต่เขาก็มีให้หมดเลยคนที่แบบว่าเป็นช่างไปดูแลให้ไปบริการให้
อืม อืม อ๋อเหรอคุยครบวงจรขนาดนี้
อะไรอย่างนี้ใช่ครบวงจรเลยค่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับทำผมก็ได้ด้วยโอ้ดีเนาะ
ไม่ต้องเลยแค่คุณอยากเปิดอย่างนี้ไว้แล้วคุณไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วก็มีเวลาลงมาดูบ้าง
แค่ลงเงิน
แค่ลงเงินแค่นั้นเองกำไรดีด้วยนะร้านทำผม
อืม อ่ะต้องลอง
สระใดนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่อยากทำถ้ามีทุนนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่แนะนำเนาะ
ต้องลอง อืม ค่ะ อ่ะต่อไปอะไรคะคุณ
ต่อไปของดิฉันไม่อยากพูดเพลินเลยกำลังคิดว่าเอ๊ะจะเปิดดีไหมนะเอ๊ะเอาหาทุนก่อนอะไรอย่างงี้นะคะธุรกิจด้านการขายอะไหล่ยนต์ค่ะอุ้ยอันนี้คนแบบไม่ค่อยได้พูดถึงเยอะเท่าไหร่แต่มันมีเยอะมากเลยนะคนแบบแชร์กันในโลกโซเชียลก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขามีการขายในออนไลน์ก็มี
อืม ค่ะ
การรีวิวแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ล้อรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะขายพวกอะไหล่ยนต์นะคะหลายคนเนี่ยก็ต้องมองเข้าใจว่านี่ธุรกิจที่ทำงานได้แล้วก็สามารถเติบโตต่อไปในอนาคตนะหลายคนมีความชื่นชอบหรือว่าเรียนมาทางด้านนี้มีความรู้ว่าน็อตตัวนี้เนี่ยใช้ยังไงอะไรเบอร์นี้อะไรอย่างนี้นะ
อา
ก็ดีนะเนี่ยแบบเรียนช่างมาคือตอนนี้แค่แบบว่าคุณมีความรู้ด้านไหนพุ่งเป้าไปนะคะก็สามารถทำได้เลยนะอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ชอบเหมือนกันอยากจะทำเพราะว่าเป็นคนชอบตกแต่งบ้าน
ค่ะ เออ
ธุรกิจทางด้านตกแต่งบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรต่างๆคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ยแบบจะต้องเป็นคนที่กล้าที่จะจ่ายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้เป็นทั้งบ้านที่น่าอยู่และเป็นโฮมออฟฟิศไปในตัว
อุ๊ยดี ค่ะ อืม อืม
ธุรกิจตกแต่งบ้านคือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้อยากทำมากเป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆชอบเอาอะไรมาประดับตกแต่ง
อยากทำ อ
แล้วเห็นแล้วมันแบบมีสไตล์โดยที่ไม่ได้ใช้
ืม
เงินทุนที่เยอะ
อืม
คุณเคยเห็นมาว่าเวลาเขาสร้างบ้านอะแล้วมันใช้เงินเยอะมาก
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแค่เราเนี่ยไปหาอุปกรณ์มาเองสมมติว่าเราเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเรารับดีไซน์บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหาจากร้านที่แบบว่าเฮ้ยร้านนี้โอเคถูกแล้วดูดีแล้วเอามาตั้งแค่แบบมีหัวตรงนั้นน่ะเอามาตั้งเอามาตั้งเอามาตั้งให้มันสวยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ
มันก็ดูมีราคา
จริง
มีราคาเพิ่มมากขึ้นน่ะไม่ต้องไปจ่ายแบบแพงแพงอะ
แล้วเรา แล้วใช่มันได้ save ด้วยเนาะบางทีแบบว่าวัสดุบางอย่างหรือว่าแบบของตกแต่งบ้านบางอย่างนะคะที่เราแบบว่าให้เขาแบบจัดสรรให้เลยเนาะ
อืม ค่ะ
แพงมากคุณบางทีแบบอุ๊ย2-3หมื่นแต่ว่าวางได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราใช้2-3หมื่นที่เราไปซื้อวัสดุเนี่ยมาตกแต่งคุณผู้ชมอันนี้คุ้มกว่าเนาะ
อืม จริง ใช
เอาจริงๆคนที่แบบว่าทำบ้านเขาก็อยากมีใจรักอยากตกแต่งเองและส่วนมากเดี๋ยวนี้
่ อืม
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจและตกแต่งบ้านนะคะอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะธุรกิจการผลิตบรรจุสินค้าเดี๋ยวนี้ก็มีรับผลิตค่ะคุณรับผลิตเสื้อค่ะ
อืม
รับผลิตกางเกงค่ะ
ค่ะ
รับผลิตอะไรก็ว่าไปนะคะคุณตอนนี้เป็นธุรกิจที่มาแรงมากพวกบรรจุภัณฑ์พวกกล่องพวกถุงพวกกระดาษพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณค่ะตอนนี้ขายดีมากนะสังเกตดูพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะขายอาหารกล่องเราก็ต้องสั่งละ
อืม ค่ะ อืม
สั่งเยอะคุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พวกที่แบบว่า
ค่ะ
หลายคนก็แบบของตกแต่งนั่นโน่นนี่ตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะคุณตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจเนาะ
อืม ถูกต้องที่สุดนะคะแต่ว่ายังมีอีกเยอะเลยอะค่ะสำหรับธุรกิจที่วันนี้อยากจะแนะนำแต่เวลาของเราหมดซะก่อนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่สนับสนุนรายการของเราโอนามิฟิตบรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วคุณผู้ชมอยากให้สั่งนะ
อยากจะมีหุ่นสวยหุ่นเป๊ะนะคะสั่งเลย
ถูกสั่งเลยค่ะปกติชุดหนึ่งเนี่ย 1,390 บาทนะคุณผู้ชมค่ะ2ชุดนี้ก็ไป 2,000 เกือบ 3,000 แล้วนะแต่วันนี้ซื้อ
อืม
1 ชุดแถมฟรี 1 ชุดไปเลยค่ะในราคาเพียงแค่990 บาทฟังไม่ผิด990 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะจ๊ะที่ 026669456 ค่ะสแกน QR Code ได้นะคะหรือว่า LINE แอดที่ @mayalife ค่ะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะน้ำฝนและพี่กบลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ